กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่ายเนาะ บรรยากาศยามบ่ายยามแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะมาซ่อยกันเฮ็ดตุกกะตา ตุกกะตานี่บ่แม่นตุกกะตาเด็กน้อยหลิ้นเด้พี่น้อง <laughs> ตุกกะตากะตุกกะตาอันค้ำแป้นกุมภาเนาะ ตุกกะตาสิเอามาเข้าแบบพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังซ่อยกันเฮ็ด ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตุกกะตาบ่แม่นตุกกะตาเด็กน้อย อันนี้คือตุ๊กตาผู้ใหญ่หลิ้นพี่น้องเอ้ย
ผ่าเคิ่งเลยนะอาจารย์ ผ่าเคิ่งโลด บ่ได้สองอัน มันบ่ได้ ได้คนละข้างเลยนะ
หึ
ตัดเคิ่งกับผ่าชั่ว มันลงเหรอวะ หายาก
ยากเอาได้
แล้วเบิ่งดูไผ
เออ เราไปเอาหมากกระแซว มือพาไปเอาหมากกระแซวกิน มื้อนี้ถือว่าขั้นแรก เริ่มแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขั้นตอนแรกเนาะ พากันเฮ็ดตุ๊กตาไว้ก่อน โอ้ บ่ได้แตกเด้อ ง่ายๆ เด้อ เพิ่นว่านะ แทนที่เพิ่นสิเอาเลื่อยซอยเอาเนาะ
โอ้ย ไว้ได้
แขวเฮ็ดเบิดเนาะ ตัวใดมัน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกันเฮ็ดต่อยามแลงพี่น้อง
อากาศเย็นๆ อยู่
มื้อนี้ถือว่างานเบาๆ <laughs> โอ้ โอ้ ฝางามเลยตัวนี้ โอ้ พ่อน้องลำเพิ่นก็ซอยอันน่ะแป้นฮองพี่น้องเอ้ย แป้นฮองทางพื้นเนาะ ตัวนี้คือแป้นรองสำหรับเวลาเฮาอันนั้นมันสิมีเพียงหนึ่งเนาะ เพราะเฮาเฮ็ดคานหน้า 20 เนาะ แต่ว่าอันอิฐเฮากะ 10 เซน เฮากะเฮ็ดอีก 10 เซนพี่น้องเอ้ย ให้มันลื่นเข้าทางในเนาะ
ใน
ฮองเหลี่ยมใน เพราะว่าคานตัวนี้คือคานตัวสุดท้าย คานสุดท้ายเฮาก็ต้องเฮ็ดคานใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นคานเอ็น คานทับหัวกบเนาะ คานทับหัวกบนี่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาส่ำฝา ส่ำก้อนอิฐ นี่
ก็สมัยหมอนเนาะ
ไม้ยาง
หมอนใหญ่
แม่นเนาะ เฮ็ดดีดใส่ตากันเลย
ตกไปตก
ดีดใส่ตากันได้เลย
แป้นตก ตกแป้น แป้นเลยเด้อ
ได้จักแผ่นนี่
ได้แต่หกแผ่น
แผ่นหนึ่ง เฮาเฮ็ดเป็นสองแผ่นพี่น้องเอ้ย ผ่าครึ่งเนาะ แป้นตัวนี้คือว่าแป้นโตบ่ได้เทเลยเนาะ ว่าแป้นตัวนี้คือยังบ่ได้เทจักเทื่อเลยเนาะ แป้นใหม่เนาะ แป้นที่เฮาไปเลื่อยมาตอนนั้นแหละ นี่สิเฮ็ดแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันนี้แล้วก่อนจะสิได้ขุดเหล็กขุดหยังเนาะ มื้อนี้ก็เป็นแดดๆ ฝนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บึดหนึ่งแดดบึดหนึ่งฝนอยู่ <laughs> จักสิว่าจั่งใดดอกพี่น้อง ถ้าสิหยุดก็คือว่าเป็นตาอยาก เป็นตาเฮ็ด สิเฮ็ดถ้าฝนตก ใครแน่แต่ว่างานอันนี้บ่ยากพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็เข้าฮ่มบ่เป็นหยัง งานก่องานหยังแล้วฝนตกใส่เลย โอ้ย ยากเลยพี่น้องเอ้ย ตุ๊กตาได้จักโตแล้ว เบิ่งสินับมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 1 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 2 3 4 25 6 7 8 9 30 31 32 33 34 35 6 37 38 39 40 41 42 43 อะไรอยู่ 43 อัน โอ้โห
อันล่ะ
ทางนั้นก็ซอยเป็นแผ่นจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ แล้วเลยแต่ว่าตอนนี้ เพื่อสิ
ยังบ่ได้แคบ
ยังสิแขกเพิ่มอีกนะ นี่
แม่แล้ว
มา น้องโหน่งน้องเดือนกินหยังกันน่
ะ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
กินกอย เบิ่งในไสหา ในไสกอย เบิ่ง อันนี้คือกอย นี่บ่ได้ใส่หมากพร้าวเนาะ น้องโหน่งน้องเดือนกินกอย เป็นจั่งใด แซ่บบ่ นี่พี่น้อง กอยที่ 1 แล้วเด้อพี่น้องนี่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ อย่างคล้ายๆคือมันฝรั่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งซิมก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ตุ๊กตาก็สิเป็นไม้แบบซี้เนาะพี่น้อง เวลาเฮาสิอันนั้นเนาะ เฮาก็ซบลงใส่แป้น ใส่อิฐแบบซี้พี่น้อง ซบกึบลงไปซี้ ซบลงมาคุงตัวนี้เนาะ คุงตัวนี้ แล้วก็แป้น แป้นเฮาก็สิใส่อยู่ข้างนี้พี่น้อง แป้นเฮาสิใส่อยู่ข้างนี้เนาะ แต่ว่าข้างนี้ก็สิเป็นแป้นข้าง และแป้นข้างอีกฝั่งหนึ่งก็สิไปอยู่ข้างนี้เนาะ และแป้นตัวที่พ่อน้องลำซอยนี่ก็สิอยู่หว่างนี้เนาะพี่น้อง และตัวนี้นี่สิเป็นตัวกับฝาเนาะ ก็สิลักษณะแบบซี้แหละพี่น้อง นี่ตัวนี้พ่อน้องลำเพิ่นก็ซอยแบบซี้เลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นแผ่นแบบซี้เลยเนาะ แผ่นน้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเตรียมการพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้แขบ
ยังแขบบ่ทันแล้วเนาะ
จัดเมี้ยน
จัดเมี้ยนระเบียบก่อนพี่น้องเอ้ย น้องเดือนกับน้องโหน่ง เอาแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ทางหน้าพ่อน้องเดือนเพิ่นก็ยังไปเอาไม้พี่น้องเอ้ย เอามาเฮ็ดต่อก่อนพี่น้องเอ้ย